เฮ้ยโอ
มาแล้วครับผม สวัสดี้ยามเช้าครับผมกับแฟนๆ
ยสวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับ
ช่อง ยี่สิบสาม Workpoint นะฮะ
ครับผม
ครับ
เราเป็นแฟนกันเราก็ต้องมาเจอกันทุก เก้าโมงเช้าจนถึง
ถูก
มี
เก้า
ต้อง
นัดกัน
โมงครึ่ง
มีนัด
เรามีนัดกันว่าวันนี้เราจะพาไปรีวิวอาหารที่จังหวัดอะไรครับผม
อ่าถูกต้องที่สุด
อ่านะฮะตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ไหนฮะ
แยกลาซานครับผมตรงข้ามสนามกอล์ฟลาซานไดรวิ่งวี
Driving Range
ชอบตีกอล์ฟใช่ไหม
ชอบตีกอล์ฟ
เออครับผม
แต่ไม่เป็นไรถ้ามาไม่ถูกเดี๋ยวเข้าไปดูแฟนเพจของร้านเด็ดประเทศไทยได้
อ๋อ ครับผม
ครับผมปักหมุดให้อย่างแม่นยำ
นะฮะหรือว่าดูรายการของเราเราก็จะมีเสียงสัมภาษณ์ว่าถ้ามาจากทางกรุงเทพมหานครผ่านทางศรีนครินทร์มา
โอ้โห แล้วมันยังไงต่อครับผม
ข้ามสะพานมาน่าจะอยู่ขวามือในแยกลาซาน
โอ้โหนี่คุณพลาดหรือเปล่าเนี่ยในร้าน
เลี้ยวเอาอยู่ทางซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาร้านอยู่ขวามือ
แต่โซนนี้คือร้านอาหารเยอะมากนะฮะสองฟากข้างเลยนะครับ
เยอะมากเยอะมากครับผม
ใช่ครับ
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าร้าน
ใช่ครับ
คิงก๋วยเตี๋ยวเป็ด
คิงก๋วยเตี๋ยวเป็ด
โอ้โห เห็นเป็ดไหมครับนั่นน่ะตัวใหญ่ใหญ่เลยครับกาบกาบ ร้านนี้เขาเอาเป็ดมาทำอะไรกันนะเนี่ยไปดูกันเลยกาบกาบโอ้เป็ดอาบน้ำพะโล้
โอ
อาจจะ
้
อื
แวบๆมาเลย
ม นี่กลิ่นหอมขึ้นมาเลยอ่ะ
วิ เป็นสไตล์บะหมี่เป็ดนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดต้องเป็นบะหมี่เส้นบะหมี่เป๊าะป่ะ
น้ำ น้ำแดง
คุณทำอะไรเนี่ย
น้ำแดงข้นๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็เส้นใหญ่ไอ้เส้นแบบเส้น ของผมเนี่ยเส้นบะหมี่เหลืองนะแต่เป็นบะหมี่แบบเส้นใหญ่ หมี่เหลืองเส้นใหญ่
อืมผมชอบน้ำเขาเลยมีความเค็มๆเล็กๆมาแล้วอะ
อ๋อ
อ่
ครับ
อ๋อเป็นเส้นใหญ่
าน้ำโอเคแล้ว
เป็นเป็นเป็ดพะโล้มาแล้วอะ
ไหนลองชิมสิ
ใช่
แล้วก็นี่ส่วนในในส่วนของก๋วยเตี๋ยวเป็ดธรรมดาก็จะมีเนื้อเป็ดเป็นเนื้อเป็ดพะโล้มานะครับไม่ใช่เป็ดตุ๋นนะแล้วก็มีเลือดเป็ดมาให้หนึ่งหนึ่งก้อนอย่างนี้
ดีเลย ครับ มีเครื่องในเป็ดมาให้นะฮะ
หนึ่งก้อน เอามีข้างในด้วยเหรอ
นี่ครับนี่ครับ
มีครับมีมีเนี่ย
เนี่ยเลือดหนึ่งก้อน
นี่ นี่น่าจะเป็นกึ๋น
อ่า
นี่
นี่น้ำน้ำซุปเขาเข้มข้นเหมือนกันนะพี่นะ
น้องดาทานเครื่องในป่ะครับ
อะไรนะฮะ
ทานเครื่องในเป็นไหมฮะ
เป็นครับผม
พี่ทอฟฟี่บริจาคให้ครับ
รสชาติเนี่ย รสชาติมาแบบกลางๆมาแล้ว
โอ้ขอบคุณ
เพราะว่า
กลางๆ
มากครับ
พี่ทอฟฟี่อายุเริ่มเยอะครับ
นี่คือแบบ เข้มข้นเรื่องของเป็ดพะโล้มาละ
ฮะ
ปรุง
ดีแล้วดีแล้ว
เออต้องปรุงอันนี้อยู่ที่รสชาติที่เราต้องการ
ทุกร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดจะต้องเตือนว่าระวังเผ็ด
ใช่ครับ นั่นไงระวังไม่ทันแล้วครับ
บะหมี่เป็ดพะโล้โอ้โหเป็ดชิ้นใหญ่ๆเต็มชามเลยนี่นึกว่าสั่งเกาเหลาเป็ดนะเนี่ยแหมบังเส้นสมิธเลย คีบเส้นบะหมี่ออกมายืดๆโอ้โหนึกว่าจะไม่มีเส้นซะแล้ว น้ำซุปก็สีเข้มข้นน่าซดน้ำสุดๆนั่นนั่นนั่นมีเครื่องในเป็ดด้วยโอ้โหดีงามไปหมด
เราเอาเราสายเผ็ดแต่ลองลองดูเอาไหมดะสักหน่อยไหม
ตัก
อะไรนะครับ
ดะไม่กินเผ็ดมากลืมไปพี่ลืมไป
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ได้
นี่กับพริกเผานี่อยู่คู่กันนะต้องมีนะ
ต้องมีนะ
โอ้ขอบคุณจ้ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดต้องมีพริกเผา
ถ้าของผมจะจบจบด้วยน้ำส้มหน่อยนึง
เออเวลา
ใช่
ออกก็ต้องเป็ดกับพริกเผามันจะดี
ใช่พริกเผาจะเข้ากันครับ
โอ้งั้นผมต้องลองลองนิดนิดนึงดีกว่า
อ่า เนี่ยผมก็ขออนุญาตเติมเหมือนพี่บอยน้ำพริกเผาเอ้ยพริกเผาแล้วก็น้ำส้มแค่นั้นแหละ
แล้วก็น้ำส้ม
อะไรนะครับ
เพราะน้ำเข้ามาดีอยู่แล้ว
ไม่ผม
เฮ้ยดะมันเผ็ด
ไม่ผมใส่แค่นี้
อุ้ย กินให้ได้นะครับ ทำไปเล่นไปนะฮะคุณดะ ไอ้ดะ เนี่ยพอ กินไม่ไหวแล้วก็ตักใส่ให้เรา
อืม เผ็ดแล้วแล้วก็ส้มนิดนึงจบเลย
กักเลย เพราะว่าเปรี้ยวๆตัดเผ็ดมันจะดีมาก
หลากหลายเมนูนะฮะพี่บอยไม่ใช่มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ
แล้วข้างหน้าเราอะไรกะเพราเป็ด
นี่ กะเพราเป็ดครับไข่ต้มยางมะตูม แล้วก็เท่าที่ผมเห็นในเมนูเนี่ยมีต้มเป็ดมีออเดิร์ฟเป็นเป็ด
อ่ามันอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดจัดเต็มคืออะไรพี่
บะหมี่แห้งกะเพราเป็ด
เป็ดพะโล้กับเป็ดตุ๋นรวมกัน แล้วก็หนังเครื่องเพิ่มไข่ใส่ทุกอย่าง
อ๋อ
อืม
แล้วทำไมเอาธรรมดามาให้เราอ่ะทำไมไม่จัดเต็มมาให้เราอ่ะ
ก็เราสั่งธรรมดาไป
เอาไหมอะคะ
เออ
เอา
ไม่
เออ
ไหมล่ะ
เอาไม่เอาพูดเล่นโอ้
นี่ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดจัดเต็ม แล้วก็เมนู
ก็คือเป็นเป็ดหมดทุกอย่าง
เป็นเป็ดหมดทุกอย่าง ก็จะมีอย่างอื่นที่ไม่ใช่เป็ด ก็จะมีเป็นหมูตุ๋นออเดิร์ฟ
เมนูเยอะครับคุณผู้ชม
โอ้เยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะนะเยอะมากและน่าทานมากเลยข้าวน่องเป็ดตุ๋นข้าวผัดเป็ด
เมนูเยอะมาก
อ่ะแล้วก็อันนี้ข้าวสองเด้ง
ลมควัน ข้าวสองเด้งคือ
ข้าวน่องเป็ดตุ๋นกับข้าวหน้าเป็ดรวมกันไงคะ
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
ชิมเนื้อเป็ดแล้วเป็นไงคะ
อืม
ดีนะฮะยังไม่ได้ชิมเลย
ดีครับ เฮ้ยไม่เหนียวพี่เป็ดไม่เหนียวไม่ไม่เหม็นด้วย
ดี ยังไม่ได้ชิมเลยเดี๋ยวขอชิมก่อน
ไม่เพราะ
เนี่ย
ดีเป็ดดี
ว่าเรารับเป็ดมาจากโรงงานที่ ที่ดีสุด
อืม เป็ดหนึบๆไม่ยุ่ย
ใช่ดีมากอ่ะ
แล้วอะไรนะรับมาจากโรงงานที่ดีที่สุดเหรอ
ไม่สาบไม่สาบ
ใช่บางกอกแลนด์ค่ะ
อืมดีงามเลยเนื้อเป็ดดีมาก
เขาบอกว่าเป็ดทำไม่ดีเนี่ยมันจะเหม็นเนาะ
สาบสาบ
ใช่
ครับ
นี่ไม่สาบ
ค่ะเพราะว่าเพราะว่าเรารับมาเสร็จปุ๊บเราก็จะทำต้มเลย
เส้นบะหมี่เขาก็นุ่มมากนะครับ
ฮะ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เป็นโรงงานแล้วก็คนแถวเนี้ยค่ะ ที่อยู่แถวนี้ ถ้าผ่านมาทางเส้นศรีนครินทร์ตัดลาซานเนี่ยค่ะ ผ่านเข้ามาทางจะไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยค่ะ ให้แวะเข้ามาร้านคิงก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ คิงก๋วยเตี๋ยวเป็ดสุดยอดของก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
สำหรับการเดินทางมาร้านคิงก๋วยเตี๋ยวเป็ดพิกัดอยู่บนถนนลาซาน ถ้ามาไม่ถูกเปิด จี พี เอส Search คำว่าคิงก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็จะเจอเลยนะครับ
ขออนุญาตลอง
ลองกะเพราดิ
กะเพราหน่อยฮะ กะเพราเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแค่เนื้อเป็ดใช่ไหมฮะ
มันจะเป็น
สับมีรวมมารวมมามีเครื่องในด้วย
มันจะเป็นเครื่องในค่ะตับกับกึ๋นรวมกันค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เราจะใส่ชามเพราะว่าเราจะให้ความรู้สึกเหมือนกินอยู่ที่บ้าน
อืม
อืม
เพราะว่าตามทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นแบบใส่จาน
ตามมา
อืม
ใช่ค่ะ
จะกินอะไรดีคิดอะไรออกก็ต้องกินข้าวผัดกะเพราแต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่ข้าวกะเพราธรรมดาเพราะมันคือข้าวกะเพราเป็ดเอาเป็ดไปผัดผัดผัดกับใบกะเพราโอ้โห หอมฉุยสีสันดูเข้มข้นแน่แถมไข่มาด้วยดูสิโอ้ยอดใจไม่ไหวแล้วเป็ดกับไข่อะไรกินก่อนกันเอ้ยกินอะไรก่อนกัน
รสชาติดีเลยครับอร่อยมาก
ไม่เชื่อหรอก
แล้วก็เหมือนพริก พริกกะเพราเนาะ
คือจะเป็นพริกสดกับพริกผัดค่ะ
กะเพราเขามีเอกลักษณ์ตรงพริกผัดนี่แหละ
อร่อยอร่อยอร่อย
มีความหอมของพริกด้วยไม่ใช่แค่หอมแค่กะเพราตัวพริกผัดของเขาเนี่ยมันทำให้ชูรสกะเพราตัวนี้มันมันแห้งแบบเผ็ดร้อนขึ้นมา
หอม
เนาะ
แล้วก็มีไข่ต้มยำมะตูมมาซอฟความเผ็ดด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ถ้าใครมาอยากให้ลองถ้าใครชอบกะเพรากะเพราเป็ดที่นี่ไม่ไม่เป็นรองใคร
ดีเลย
ผมว่ามันมันต่างจากกะเพราหมูนะแบบเวลาเราไปเอาไปผัดแล้วมันเหมือนนะ
พอพริกทอดไง
กะเพรากะเพราหมูตุ๋นก็มี
ใช่ มีด้วยครับโอ้
อืม
มีค่ะ
โห เป็ดอร่อยขนาดนี้หมูตุ๋นจะอร่อยขนาดไหนเนี่ย
อืม
อืม
อยากโดนเลย
ชอบไหม
ชอบครับ
ชอบครับ
มาดูแล้วกันนะท่านผู้ชมครับก็ที่นี่ก็ถือว่า ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับข้าวกะเพราเป็ดเนี่ยไม่เป็นรองใครนะ
เด็ดฮะเด็ดฮะ
เด็ดมากจริงๆท่านผู้ชมเรากินแล้วเรารู้สึกว่าเออโอเคเว้ยแล้วราคาก็
อร่อย
ถูกปากนะสี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทห้าสิบห้าบาท
กลางๆ
กลางๆนะครับผมก็ร้านนี้เอาไปเลยนะฮะร้านเด็ดประเทศไทยครับ
ประเทศไทยครับ หยุดไม่อยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปกินของหวานต่อเดี๋ยวพาไป
ร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มครึ่ง จอดรถได้ที่หน้าร้าน ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ค King ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เอาละครับผมมาต่อกันที่อีกหนึ่งร้านนะฮะเผ็ดๆกันไปแล้วแซ่บๆไปแล้ว
แม่ น้ำก๋วยเตี๋ยวยังไม่ทันนี่เลยมาเช็ดให้ฉัน
<laughs> เออนะฮะตอนนี้เรามาแบบว่าสไตล์คาเฟ่บ้างดีกว่าไหม
ครับผม
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนั้นนะฮะไม่ไกลกันเลย
ก็เดินข้ามมาหน่อยเดียวเอง
ถูกต้องนะฮะเดินข้ามมาหน่อยเดียวแล้วก็ร้านนี้เนี่ยถ้าใครชอบสไตล์แบบกระบองเพชรเนี่ยที่นี่เขาเป็นเหมือนแบบ
ครับผม
พิพิธภัณฑ์เลยนะ
โอ้ใช่
ใช่ไหม
เป็นมิวเซียมเล็กๆแบบว่าสะสมแบบผมว่ามีทุกสายพันธุ์
มีให้ดู
แล้วข้างในเขาเพาะขายด้วยนะพี่
โอ้
ใช่ขายด้วย
เออ
นี่ตัวอย่างเล็ก
เขาบอกกระบองเพชรเป็นยาพี่กินได้
<laughs> อ่ะลอง
เคยได้ยินแต่บอระเพ็ด
เอออันนั้นมันก็
อันนั้นมันขมอันนี้กระบองเพชร
ตะบอง ตะบองเพชรเป็นยา
เออ
เออไปเล่นร้านนู้นไปเออเชิญ
ไม่เอา
มาฮะ
เชิญ
อยากอยากกินกาแฟครับผม
เลิงเลิง
Cactus and Cup Cafe
เชิญจ้า เชิญจ้า
อ๋อเขาต้องเป็นแบบโล่งๆเนาะไม่ต้องอยู่ในแอร์เนาะ
ก็มีโซนแอร์ก็มี
เพราะว่ากระบองเพชรเป็นต้นไม้ของเม็กซิกันครับก็จะชอบอากาศร้อนโอ้ยร้อน
เขาจะชอบอ่าแสง
แสงแดด
ครับ
แสงแดดแล้วก็
แสดงว่าเจ้าของเขาชอบตะบองเพชรนะเนี่ย
ใช่
วันนี้เจ้าของเขาไม่สบายก็เลยไม่ได้มาเขาให้คุณแม่มาดูแลตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะ
อ๋อ แต่คุณสบายดีใช่ไหมเสียงเสริงคุณเหมือนไม่สบายเหมือนกันอะ
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
เหมือนเหมือนเราเสียงแห้งอ่ะ
<laughs> เหมือนเราเสียงแห้งอะ
นี่เป็นสวนตรงนั้นเป็นสวนพี่บอย
ครับผม
ตรงนี้ก็เป็นสวนอันนี้จะเป็นต้นใหญ่หน่อย
ใช่มีสวนที่แบบจัดแบบเหมือนแบบในทะเลทราย
น่ารักดีนะแล้วก็เขาขายด้วยสามสิบห้าบาท
ครับแต่บางบางพันก็แพงนะพี่บอยเพราะว่าบางพันก็เป็นพันแบบหายาก
บางพันก็ก็พันอ่ะมันก็ต้องพันพันอ่ะ
ใช่ อย่างเงี้ยอันเนี้ย
เออคนละพัน
เออ เออ
อย่างนี้ก็ร้อยห้าสิบเนี่ยร้อยห้าสิบ
นี่แปดร้อย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
นี่แปดร้อยห้าสิบนี่
ไหน
นี่
อ๋อ
เออ
แปดร้อยแสดงว่าพันเนี้ยเอ้ยไม่ใช่อันนี้แสดงว่าแปดร้อยเนี่ยแปดร้อย ถ้าอันเนี้ยพันอันไหนพัน เล่นอะไรกันเนี่ย
เออ
เออ งงไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้หลายราคาเราก็เพิ่งสังเกตนะพี่บอยเขาสังเกตนะเมื่อกี้เนี้ย
เออเราก็ไม่เห็นนะพี่นะ
เราเพราะว่าเห็นป้ายราคาเล็กๆไปกินกาแฟดีกว่า
เออเอออยากกินอยากกินเอากาแฟรสกระบองเพชร
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการต้นไม้เด็ดประเทศไทย อ้าวไม่ใช่ครับมาดูสิครับเนี่ยมองผ่านๆจะเห็นต้นไม้เต็มไปหมดเลยแต่ถ้าไปมองดูใกล้ๆจะเห็นต้นกระบองเพชรสายพันธุ์ต่างๆเยอะแยะมากมายว้าวเยอะจริงๆเพราะนี่คือร้าน Cactus and Cup Cafe ดื่มกาแฟสักแก้วสิครับแล้วนั่งชมแคคตัสให้เพลิดเพลินใจ
เอ้ยหน้าหวานๆอย่างเรานะก็ขนมสิครับผมทำอะไรทำอะไร
ครับผม
ลงโซเชียล
อ๋อเดี๋ยวนี้โซเชียลสำคัญกับเรื่องร้าน
ยังไม่เห็นถ่ายตอนไหนเลย
นี่ไงผมถ่ายรูปโอ้โหร้านเขาสวย
อ๋อบรรยากาศร้าน
สวยนะ
เนี่ยถ่ายแคคตัสลง
ทำไมไม่ไปลงในแฟนเพจร้านในประเทศไทย
เออ
เอาแฟนเพจผมไม่ได้เป็นแอดมินนะดิ
อ๋อ อ่ะมาที่เมนูของเราดีกว่านะฮะมีอะไรบ้างมีคัพเค้กนะ
ครับ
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 เออน่า
ผม
เออคัพเค้กน่ารักแล้วก็ช็อกโกแลตเค้กเค้กส้มแล้วก็
รักมากเลย ครับเอกจะ
อันนี้อะไร ครับเนี่ย
red velvet
คือแปลว่าอะไรครับ
มันเป็นชื่อเขาไง มึงเอาคำแปล
บางทีกูก็หาให้มึงไม่ได้ไง
เออมันเป็นชื่อลองเลย
เออผมอยากรู
เอ้อ
ฮะ
เชิญจ้า
ได้ครับคุณดะคุณลองดูปกติเราจะเป็นเค้กวาเวตเนี่ยเราจะเป็นมาเป็นเค้กเนาะอันนี้เขาเหมือนทำลักษณะเป็นบราวนี่มา
อืม หนึบแน่นมาก
เอ๊นี่มันเค้กอะไรกันครับเนี่ยหน้าตาแปลกๆคล้ายๆบราวนี่อ๋อมันคือเค้ก Red Velvet เนื้อของเค้กจะออกสีแดงๆหนึบๆแน่นๆบอกเลยว่าต้องลอง
อื้อหือตัดเหนียวมาก
อืม
แน่นๆหนึบๆเลยนะฮะ
โอ้ยแล้วสามชั้นนั่นใน layer พี่ไม่ธรรมดา
มีอะไรบ้างอ่ะ
น่าจะช็อกโกแลต
ถามว่าเอาคืนแล้วเอาคืนเลย
<laughs> อื
อืมสไตล์บราวนี่
ม อืม
ครับผม
นะ อืม
นี่หวานไม่ขบไม่แทงคอนะ หวานแบบได้พอดีมาก
ขออนุญาตครับเค้กนะฮะ
คัพเค้กนี่
อร่อยอ่ะ
ถ้วยเท่าไหร่ครับ เออไม่แพงนะเธอหกสิบห้าบาท Red Velvet
อืม แล้วแล้วไอ้ red velvet
เฮ้ยเป็นเค้กราคาไม่ไม่ไม่แพง
อร่อยมากอ่ะ
มัน
นี่นี่นี่ เป็นคัพเค้กแล้วก็ราดคาราเมลอ่ะ
อืม คัพเค้กอร่อย ไม่ไม่ไม่หวานเลี่ยนนะเอาเอาหวานกำลังดี
อืม
โอ้โห ดูสิเนี่ยทำขนมหวานคัพเค้กยังทำเป็นรูปแคคตัสเลย สงสัยเจ้าของร้านจะหลงรักต้นแคคตัสมากจริงๆ ขนมคัพเค้กบีบวิปครีมให้เหมือนกับต้นกระบองเพชร โอ้โห วิปครีมเน้นๆเต็มไปหมด ใครที่ชอบกินวิปครีมนะครับ ห้ามพลาด กินคัพเค้กไปด้วยพร้อมกับดื่มกาแฟร้อนๆสักแก้ว โอ้โห ฟินสุดๆ
คัพเค้กเนี่ยตอนนี้มีอยู่สามหน้าใช่ไหมคะมีหน้าที่เป็นวานิลาแล้วก็เป็น green tea แล้วก็ช็อกโกแลตก็จะเป็นเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็แต่งเป็นคล้ายๆแคคตัสรสชาติตอนนี้มันผสมกับเครื่องดื่มทั้งหลายเนี่ยมันกำลังดีไม่หวานไม่อะไรทั้งหลายอร่อยมาก
แป้งแป้งเขาจะแบบ กำลังดีนะ
ครับ
อืม ทานคู่กับชาเขียวร้อน
อืม
เป็นลาเต้ เป็น green tea ลาเต้ฮะ
หอมอ่ะ
อืม
กาแฟเขาบอกได้เลยว่าถ้าใครชอบกาแฟ
ตัว
รสชาติดีนะ
รสเข้มข้น ร้านนี้บอกได้เลยว่าใช้กาแฟค่อนข้างที่จะ
ครับ
เข้ม
เมื่อกี้ก่อนถ่ายรายการผมกินไปแล้วแก้วหนึ่งกาแฟเขาหอมใช่
เข้มมาก หอมเข้มใช่ไหมทานแล้วใช่ไหมเพราะบางร้านก็จะใช้แบบระดับกลางหรือว่าระดับอ่อนแต่ร้านนี้ใช้ระดับเข้มนะ
ครับทานแล้วครับทานกาแฟไปแล้ว ครับ
ครับ
สำหรับการเดินทางมา Cactus and Cup Cafe อยู่บนถนนศรีนครินทร์ตรงแยกลาซาน ถ้าใครมาไม่ถูก search คำว่า Cactus and Cup Cafe ก็จะเจอเลยนะครับ
ชอบอเมริกาโน่ค่ะ เค้กก็อร่อยนะคะ เห็นบางตัวน้องเขาก็เหมือนที่ร้านทำเองด้วย บรรยากาศดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันผ่อนคลาย
มาลองที่ช็อกโกแลตเค้กดีกว่า
ครับผมอันนี้เขาเรียกปัด
โอ้ย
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 อันนี้เขาปัดเค้กหรือเปล่าพี่ใช่ไหม
ครับผม ไม่รู้ฮะผมไม่มีความรู้เรื่อง
แหมคุณเปิดร้านฮีโร่สคาเฟ่ทำไมคุณจะไม่รู้
ก็เขาปิดไปแล้วไง
อ๋อ
อ๋อเออว่าลืม
ครับผมปิดปิดปรับปรุงตลอดชีวิตไปแล้วครับผมเลย เลยไม่ค่อยสันทัดฮะ
อืม
เป็นไงครับพี่บอย
ผมชอบเค้กตัวนี้
เนื้อนิ่มมาก
อืม
เค้กนิ่ม
ตัวตรงนี้พิเศษเขาคือตัวตัวช็อกโกแลตเขาอะ
ครับ
ไปตัดกับตัวเนื้อเค้กที่มัน มีความหยาบหน่อยๆ
อืม
มันทำให้มันมันลงตัวมี texture
มันกินลูกคุกคลิกมากเพราะอันนี้นิ่มๆกับ
เอออีลูคุกกิ๊ก
แต่ดีนะเขาหา สไตล์ของร้านเป็นจุดเด่นก็คือในเรื่องของแคคตัส
ครับ
ถามว่าในเรื่องของกาแฟเครื่องดื่มแล้วก็ขนมเค้กของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรองนะคือทุกอย่างโอเคหมดเลย
ครับ
นะฮะก็ได้ทั้งบรรยากาศด้วยได้ทั้งรสชาติอาหารด้วย
ฮะ
มันก็สุดยอด
มันคือมันต้องเสริมๆกันไปนะพี่นะแล้วอย่างร้านเนี้ยผมว่าพระเอกเขาคือบรรยากาศ
ครับ ครับ
พอบรรยากาศดีก็ทำให้เค้กอะไรต่างๆอร่อยเพิ่มขึ้น
ฮะ เมื่อกี้คุณดะเดินเข้าไปเนี่ยผมแยกไม่ออกเลยอันไหนตะบองเพชรอันไหนหัวคุณดะ ไปเดินฟูอยู่ข้างในนั้นเมื่อกี้เนี่ยเออ
เออ
ตะบองเพชรเยอะมากนะฮะ
อืมเฮ้ย อันนี้ดี
เฮ้ย
เป็นไงฮะเค้กส้มเป็นไงฮะ
เปรี้ยวไหมปกติมันจะเปรี้ยว
เนื้อเปรี้ยวๆหน่อยๆเนื้อเดียวกับเนื้อช็อกโกแลตเลย
ๆครับ
แต่ได้รับรสสัมผัสแบบกลิ่นส้ม
อืม
ความเปรี้ยวๆมาถ้าใครชอบแบบ เค้กที่ไม่ได้หวานมากแต่มีความเปรี้ยวมาบ้างเนี่ย เค้กส้มตัวนี้ตอบโจทย์
โอเค
อืม
เนี่ยผมจะชอบกินเค้กอะไรประมาณนี้มากกว่าเค้กช็อกโกแลต เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่เลี่ยนไง
มันได้เรื่อยๆ
ครับ
ใช่ไหม
เฮ้ยอร่อยอร่อย อร่อยมาก
อืมตัวนี้ดี
เห็นเค้กส้มๆนั่นไหมครับมันคือเค้กอะไรเหรอ <laughs> ก็คือเค้กส้มไงล่ะครับโอ้โห ส้มไปหมดวางส้มบนเค้กด้วยนะส้มเนี่ยตั้งแต่หน้าเค้กหั่นเนื้อเค้กออกมาก็ยังเป็นสีส้มอีกหอมกลิ่นของส้มลอยมาเลยบอกเลยว่าคนที่ชอบกินส้มเนี่ยต้องโดนมันจะส้มอะไรขนาดนั้น
อ่า ดีงาม
อ่า ก็ อยู่ตรงไหน
อ่า อยากโชว์ปะ
อยู่ตรงไหนนะอันนี้อยู่ตรงไหนนะ
แยกลาซาน
แยกลาซานนะฮะท่านผู้ชมครับก็
ครับ อุ้ยอร่อยดีเลิศเลยอ่ะ
เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดประเทศไทยนะฮะที่มาโอเคครับท่านผู้ชมครับก็ลองมาดูแล้วกันนะฮะว่าร้านที่เรามารีวิววันนี้จะเป็นยังไงถ้าใครชอบบรรยากาศคาเฟ่ที่แตกต่าง
ครับ ครับ ครับ
Cactus and Cup Cafe ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเลือกที่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมานั่งดื่มด่ำกับต้นกระบองเพชรได้
ครับ เออเอ้าผมยอมรับนะคือผมมาแถวนี้บ่อยมากแต่ว่าผมไม่เคยรู้ว่ามีร้านดีๆอยู่ตรงนี้
ครับผม ฮะ
อ่
เออ
เออ
า
นี่ไง
แล้ววันนี้โอ้โหเปิดโลกทัศน์มาก
ร้านเด็ดประเทศไทยนะครับมีหน้าที่พาคุณผู้ชมไปหาร้านเด็ดๆที่คุณยังไม่รู้
ครับ
ครับ
นะแนะนำเข้ามาใน inbox แฟนเพจของร้านเด็ดประเทศไทยได้ว่าร้านไหนเด็ดเดี๋ยวเราจะตามไป
ครับ
ครับผม
แน่นอนและร้านนี้นะฮะเอาไปเลยครับร้านเด็ด
เด็ด
ประเทศไทย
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 ครับ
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 เย้
อืมจ๊อบหลัดเจี๊ยบ
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มจอดรถได้ที่หน้าร้านติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า ห้า หก เก้า เก้า สาม โอ้โห บอกเลยว่าฟินสุดๆครั้งหน้าจะเป็นร้านอะไรกันต่อติดตามรอดูกัน